ยินดีต้อนรับสู่ Ride Revolution ที่ซึ่งเราจะพาคุณไปสำรวจยานพาหนะทางทหารล้ำสมัยที่กำลังกำหนดอนาคตขององค์การป้องกันประเทศ ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Saab JAS 39 Gripen E เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดของสวีเดนในปี 2026 ที่ถูกออกแบบมาเพื่อความเร็วความคล่องตัวและความคุ้มค่าไกรเพน E ผสมผสานระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินยุคใหม่ อาวุธระยะไกลและระบบต่อสู้ที่สามารถปรับแต่งได้อย่างลงตัว ไกรเพน E คือการพัฒนาล่าสุดในตระกูลไกรเพนที่ซาบเริ่มต้นพัฒนาตั้งแต่ทศวรรษ 1980 โดยมีเป้าหมายเพื่อแทนที่เครื่องบินรุ่นเก่าอย่างวิกเกนและดราเคนรุ่นเริ่มต้นอย่าง A และ B เน้นความประหยัดในการปฏิบัติการ ความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบ NATO และความยืดหยุ่นในการใช้งานรุ่น C และ D ได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมจนมีประสบการณ์ในการรบและเข้ากันได้กับระบบยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ ส่วนรุ่น E ถือเป็นก้าวกระโดดที่สำคัญด้านขีดความสามารถและเทคโนโลยี แม้รูปลักษณ์ภายนอกของไกรเพน E ยังคงเป็นแบบปีกเดลต้าพร้อมปีกเสริมด้านหน้าเช่นเดิม แต่โครงสร้างลำตัวได้ถูกขยายให้ยาวขึ้นและแข็งแรงขึ้นเพื่อรองรับเชื้อเพลิงและอุปกรณ์ได้มากขึ้น โครงสร้างใหม่ช่วยเพิ่มความสามารถในการบรรทุกอาวุธและเพิ่มความอยู่รอดในสนามรบ ถังเชื้อเพลิงภายในมีขนาดใหญ่ขึ้นถึง 40% ทำให้ระยะปฏิบัติการของไกรเพน E ขยายได้มากกว่า 1,300 กิโลเมตร โดยยังคงความคล่องตัวสูงเยี่ยมในระยะประชิด ไกรเพน E ใช้เครื่องยนต์ไอพ่น General Electric F414GE39E ที่ให้แรงขับถึง 22,000 ปอนด์ทำให้บินได้เร็วเกินแมท 2 ด้วยอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักที่ยอดเยี่ยมและระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัล เครื่องบินลำนี้สามารถต่อสู้ได้ทั้งในระยะใกล้และระยะไกล อีกทั้งยังสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner ซึ่งเป็นความสามารถหายากในเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4 บวก ระบบอิเล็กทรอนิกส์บนไกรเพน E ถือเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่สุดเครื่องบินติดตั้งเรดาร์ Leonardo Raven ES05 แบบ AESA ที่สามารถสแกนในมุมกว้างและติดตามเป้าหมายทั้งทางอากาศและภาคพื้นได้พร้อมกัน เสริมด้วยระบบตรวจจับอินฟราเรด Skyward G ซึ่งสามารถตรวจพบเครื่องบินศัตรูได้โดยไม่เปิดเผยตำแหน่งแม้แต่เครื่องบินล่องหน ภายในห้องนักบินยังติดตั้งจอแสดงผลขนาดใหญ่และระบบควบคุมแบบดิจิทัลเพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจในสถานการณ์ตึงเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในยุคสงครามยุคใหม่ความอยู่รอดในสนามรบขึ้นอยู่กับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ไม่แพ้ความเร็วหรือเกราะไกรเพน E จึงมาพร้อมระบบเตือนภัยเรดาร์เครื่องรบกวนสัญญาณและระบบยิงเป้าลวงที่ทันสมัยมันสามารถรบกวนเรดาร์ศัตรูหลอกล่อขีปนาวุธและปล่อยเป้าลวงเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตี ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตในสนามรบอย่างมีนัยสำคัญ ไกรเพนอีเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์อย่างแท้จริง สามารถปฏิบัติภารกิจเหนืออากาศ การโจมตีภาคพื้นดินลาดตระเวนทางทะเลและการสอดแนมทางอากาศรองรับอาวุธได้หลากหลายเช่นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศเมทิออสำหรับการต่อสู้ระยะไกลขีปนาวุธ IRIST สำหรับระยะประชิดรวมถึงระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง นอกจากนี้โครงสร้างระบบเปิดยังทำให้สามารถติดตั้งอาวุธใหม่ๆได้ง่ายในอนาคต ไกรเพนอีถูกออกแบบมาเพื่อสงครามยุคศตวรรษที่ 21 ซึ่งการครองข้อมูลข่าวสารคือหัวใจหลัก เครื่องบินลำนี้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์กับสถานีภาคพื้น เครื่องบินลำอื่นและเรือรบทำให้เกิดภาพยุทธวิธีรวมเป็นหนึ่งเดียวในมุมมองของนักบิน ลดภาระด้านการตัดสินใจและเพิ่มประสิทธิภาพในการรบไม่เพียงแค่เป็นผู้ยิงแต่ยังเป็นศูนย์กลางข้อมูลบนสนามรบอีกด้วย ในปี 2026 ไกรเพนอีได้เข้าประจำการกับกองทัพอากาศของสวีเดนและบราซิล และยังได้รับความสนใจจากประเทศอื่นๆ อีกมากด้วยต้นทุนการใช้งานต่ำอัตราการออกบินสูง และความง่ายในการซ่อมบำรุงทำให้เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่ต้องการสมรรถนะสูงโดยไม่ต้องใช้จ่ายมหาศาลซาบยังเสนอการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการผลิตในประเทศเพื่อเพิ่มมูลค่าร่วมทางเศรษฐกิจอีกด้วย ในยุคที่ความตึงเครียดระหว่างประเทศเพิ่มสูงขึ้นและภัยคุกคามเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไกรเพนอีจึงเป็นคำตอบที่ลงตัวมันผสมผสานความคุ้มค่าพลังทำลายล้างและความยืดหยุ่นไว้ในลำเดียวแม้จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนโดยตรง แต่ระบบตรวจจับและสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของมันก็ทำให้สามารถเอาตัวรอดได้ในพื้นที่การรบที่มีการป้องกันหนาแน่น ช่วยเสริมสร้างอำนาจการยับยั้งให้กับประเทศขนาดกลางและเล็ก และสามารถประสานงานกับพันธมิตรได้อย่างราบรื่น ซาบแจ๊ส39 ไกรเพนอีคือเครื่องบินขับไล่อัจฉริยะที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดรุ่นหนึ่งในโลกปัจจุบัน มันไม่ได้พึ่งพาเพียงแค่พลังหรือเทคโนโลยีล่องหน แต่ใช้ความสามารถด้านการรวมระบบ การรับรู้สถานการณ์และความยืดหยุ่นในการรบสำหรับกองทัพอากาศที่มองหาการปรับปรุงขีดความสามารถโดยไม่กระทบงบประมาณไกรเพนอีคือทางเลือกที่ชาญฉลาดติดตาม Ride Revolution สำหรับข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยจากทั่วโลก